สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำฟอกัชช่ากันนะคะ จะเป็นแบบ Instant Yeast เริ่มต้นด้วยการที่เราจะเอาแป้งขนมปังนะคะ เอาเกลือใส่ลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เฉพาะแป้งกับเกลือ คนให้ทั่วๆค่ะ จากนั้นใส่ยีสต์ลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ olive oil ลงไป หลังจากนั้นผสมจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆผสมนะคะ แรกๆจะดูว่าแป้งแห้งนิดหนึ่ง แต่เดี๋ยวพอแป้งอิ่มน้ำเสร็จก็จะดูว่าเนื้อเนื้อดีค่ะ ถ้าจะใช้มือผสมเอามือฉีดน้ำก่อนนะคะ ผสมจนกระทั่งไม่เหลือแป้งเป็นเม็ดๆเอาไว้ ค่อยๆคลุกเคล้าส่วนผสมค่ะ เช็คดูว่าผสมได้ทั่วไหม แล้วเราค่อยๆดึงยืดดึงยืด เพื่อที่จะให้กลูเตนมันค่อยๆพัฒนา เราจะไม่ใช้เครื่องผสมนะคะ ใช้มือผสมแบบนี้ง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะเอาแป้งไปพักเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้โดของเราก็ได้แล้วนะคะ เราจะทำการยืดและพับ แบบนี้นะคะ สักสองครั้ง ห่างกันครั้งละครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปล่อยทิ้งไว้ จนกระทั่งขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาขึ้นรูปกัน ดูนะคะ เนื้อแป้งของเรา กลูเตนจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เราจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ นะคะ พักไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้คือการเช็คนะคะว่าเราเนี่ยได้ผสมได้ทั่วไหมพักไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราพักจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมา จากนั้นเราจะใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ ในพิมพ์ของเราจะมีการทาไขมันเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือ olive oil นะคะ เราก็พยายามยืด ให้มันไซส์ได้พอดีกับ พอดีกับพิมพ์ที่เราใช้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาข้ามคืน แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากพัก อยากจะให้มันอยู่ข้างนอก จะใช้เวลาสักประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ ขึ้นเป็น สอง เท่า แล้วก็ให้มันเช็ค เวลาเช็คแล้วให้มัน คือ เขย่าแล้วมัน มัน มันดูเด้ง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  เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ต้องค่อยๆค่ะ แป้งยังเครียดอยู่ แล้วก็ลื่นด้วย พิมพ์ลื่นด้วยนะคะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ค่อยๆยืดออกไปทีละน้อยนะคะ ไม่เข้ามุมก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆพองขึ้นมาเอง เสร็จแล้วเราก็จะไปพักไว้นะคะ อย่างที่บอกประมาณสักหกชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งหน้ากันค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเชคแบบนี้ นะคะ เราจะใช้ปลายนิ้ว นะคะ จิกลงไป นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยเกลือ แล้วก็โรยด้วย โอลิฟออยล์ค่ะ โรยให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้ว คือโดยปกติเนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ย สำหรับคนอื่น ถ้าหากว่าไม่อยากแต่งหน้า ไม่อยากทำอาร์ตนะคะ เราก็จะเข้าอบกันได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแต่งให้มันสวยๆ ไว้ถ่ายรูปดู นะคะ เดี๋ยวเรามาหัดแต่งกัน เริ่มต้นนะคะ เราต้องมี โครงสร้างขึ้นมาซะก่อน หลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราค่อย ค่อยๆประดับไปทีละเล็กละน้อยนะคะ ค่อยๆคิดไป อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะจินตนาการแบบไหน พอเราแต่งได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอาเข้าอบกันค่ะ ไปค่ะ เอาเข้าอบกันค่ะ ที่ต้องเอาถาดรองไว้เนี่ย เพราะว่ามันมี olive oil นะคะ มันจะกระเซ็นไปทั่ว เดี๋ยวเตาอบจะสกปรกหมด ตอนนี้ขนมปังของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ